สบายดียามมื้อเช้าทุกคน เป็นอีกหนึ่งวันนะของการเดินทางวันนี้ก็คือเรา จะออกเดินทางจากเมืองล่องซานทุกคนเนาะ มุ่งหน้าสู่นครหลวงเวียงจันทน์ ไป ติดตามเส้นทางการเดินทางของพวกเรานะจ๊ะก็คือกลับทางเก่าทุกคน เดี๋ยวเราจะออกจากภูเขาควายเนาะนี่ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกัน มันก็ยักคือเก่าเลยทุกคนทางขามาแล้วก็ขาไปเนาะ <laughs> ไปเดินทางกันเลย let's go วู้ฮู้ โอ้ เพื่อจะมาฮอดจุดเริ่มต้นทุกคน ป๊าบ ออกมาจากเส้นทางไป แขวงไชสมบูรณ์แล้วทุกคน
อันนี้ขายยัง
ขายหมากไม้ขายของกินซุกขายน้ำขายข้าวเปียก แวะบะ
ก็ดี
กินอันนี้ก็ได้กินข้าวกินอันนี้ก็ได้
ฮะ
กินข้าวเนี่ย
เข้าบ่
ปรึกษากันนะทุกคน
มีเข้ากันยังปรึกษากันก่อน
ปรึกษากันก่อนว่าจะกินอย่าง
มีอาหาร ตามสั่งอยู่บ่
มีอาหารตามสั่งกันนะ น่าจะมีนะ
ข้าวเปียก ผัดกะเพรา มีตามสั่งบ่ บ่มีบ่ มีแต่ข้าวเปียกเนาะ
อ๋อ
ตามสั่งนะบ่
โอเคไปห้านพุทธา ก็มีตามสั่ง
กินข้าวเปียกว่ะ
กินแต่เส้นยาแล้วกินข้าวดีกว่า
ฮะ ข้าวกับร้านอาหารไป เดี๋ยวแป๊บเดียว
เมื่อยแฮงทุกคนโคตรจะเมื่อยเลย นั่งยืนซื่อก็เมื่อยแล้วเพราะว่าทางมันเป็นโคกเป็นบ่อ มันก็เลย น้อยๆเลยด้วยความที่ว่าบ่ได้กินข้าวเช้าแน่ ก็เลยอากาศมันก็เลย ร้อนพร้อมอากาศมันร้อน
ไปเบิ่งข้างหน้าบ่ข้างหน้าถนนใหญ่เนาะ
อากาศมันเปียก
นี่
นี่ก็คือมาฮอดจุดเริ่มต้นแล้วทุกคน เดี๋ยวเช้าเมื่อยกันเนาะ รอหาแนวอยู่ในกินอันหานี่ก็ได้ นี่มีอยู่หานี่ก็หานี่ โอเค
มีตามสั่งบ่
ตามสั่ง
ตามสั่ง
มีอาหารตามสั่งบ่
บ่
เอาบ่ <laughs> มันมีตามสั่งเนาะ ไปที่นครหลวงเวียงจันทน์ไปที่นครปากเซโอ้มีนครปากเซก่อน อ๋อไปไชสมบูรณ์นะนี่
บ่บ่
มาไปเลย <laughs> ไชสมบูรณ์
แต่ก็มา
ก็มาเนาะเมื่อยเลย <laughs> เห็นรถไชสมบูรณ์แล้วเมื่อยเลย
อ่านคุณบ่
หานั่นกลับไป ไปกินข้าวเปียกเอา
บ่
บอแล้วบอแล้ว
กินข้าว
<laughs> กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน นี
นี่อยู่
่
ลง
อึบ อึบ ปาด ก็สิเลือกหันได้ทุกคน
จอดก่อน
อึบ อ๋อมีร้านเป็นร้านขายของฝากนำ ขายข้าวโค้กข้าวคีดขนม อันนี้น่าจะเป็นชาซักที่บอก <laughs> มีอาหารตามสั่งบ่
บ่มี
บ่มีบ่
อืม
งั้นเอาข้าวเปียกนะ
มีแต่ข้าวเปียก ข้าวเปียก
เอาข้าวเปียกหมูกรอบเด้อ
มีแต่หมูต้มกับซี้นงัว
อ๋อเอาหมูต้มก็ได้จ้ะ ไป กินข้าวก่อนทุกคน อู้หานี่แหละนั่งมันนี่แหละ ทุกคน ตอนนี้ก็คือเรามาแวะกินข้าวเนาะ กินข้าวอยู่ทางด้านนอกอยู่ทางสามแยกไป ไชสมบูรณ์แล้วก็ไปนครหลวงเวียงจันทน์ สั่งเป็นข้าวเปียกหมูต้มเนาะ2ถ้วยทุกคน เดี๋ยวนั่งเล่นจังหน่อยก่อน ก็คือแบบ ขามามันมาไวอยู่ด้วยความที่ว่า เพราะว่าเรานอนอยู่ที่ลองซานเนาะเราก็เลยมา ฮอดพีไวทุกคน แล้วมื้อนั้นก็คือเรา เข้าไปเลยเนาะตั้งแต่จุดเริ่มต้นทุกคน มองสามแยกนี่แหละ ไปฮอด ไชสมบูรณ์ก็คือแบบไกลเติบตอนแรกก็คือฮอดทุกคนก็เลยได้ต้องใช้เวลาโดนแน่ตอนขาไปเนาะขามาก็เลยมันมาไวทุกคน เดี๋ยวเรากินข้าวเนาะ เมื่อยแห้ง เพื่อจะมาวันนี้
คือสาวพันคือใส่
เออบ่ได้รถ10คน เออ 15พอเท่า โน่นละแถวว่านี่มา
โอ้ขี้ฝุ่นเต็มเลยเนาะ อ่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือเราบ่ได้ไปนครหลวงเวียงจันทน์นะจ๊ะ เราแวะมาเส้นทางหนึ่งทุกคน เส้นทางนี้จะไปเมืองเฟืองนี่ เป็นการไปเที่ยวเมืองเฟืองครั้งแรกเลยนะ เราก็พา FC ไปเบิ่งแล้วก็พาตัวเองไปเบิ่งนำ แต่ว่าเราต้องผ่านทางแบบประมาณนี้ทุกคนนี่ เพราะว่า รถยนต์เนาะรถใหญ่อะมันเที่ยวล่ะ รถแก่หินแก่หยังมันเที่ยวล่ะ ทางมันเลยเพในหนึ่งเนาะ ไปเดี๋ยวออกเดินทางกันเลยทุกคน ตอนนี้ก็คือแดดเปรี้ยงเลยนะ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นทุ่งนาของกระเจ้าทุกคน ว้าว เขียวเลย ทุกคนก่อนที่เราจะออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งเนาะก็คือแบบเราสังเกตเห็นมีพระอยู่ถึงยอดภูเขาทุกคนเนาะ อยู่ทางด้านนี้เลย จะมีองค์พระ โอ้ สูงเนาะอยู่ยอดภูเขา เอาทุกคนก่อนที่เราจะออกเดินทางไปที่เมืองเฟืองทุกคนเนาะ ก็คือเราเหลียวเห็นมีวัดแห่งหนึ่งทุกคนที่อยู่สูงสูงอยู่จอมภูเนาะก็เลยเข้ามาเบิ่งทุกคนนี่ จะเป็นพระแบบ ประมาณนี้ทุกคนเนาะจะเป็นพระธาตุคือพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เลยทุกคนเนาะแต่ว่าเป็นขนาดน้อยลงเนาะ นี่ จะเป็นประมาณนี้ทุกคนโอ้สีเหลืองงดงามเนาะ ส่วนทางนั้นจะเป็นภูเขาควายทุกคนกะแนมเห็นภูเขาควายเนาะ ด้วยความที่ว่าวัดนี้สูงแฮง อ่ะเดี๋ยวขึ้นมาขอพรกันทุกคนอันนี้จะเป็นพระพุทธปางปรินาพานทุกคน เป็นองค์พระนอนเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปกราบไหว้ทุกคน แล้วก็จะมีท่านั้นนี่นะจะเป็น องค์พระทุกคนองค์ใหญ่ใหญ่หันหน้าไปทางด้านพุ้นเนาะ นี่ เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวมาแต่ลุ่มก็เลย เห็นงามดีทุกคนก็เลยขึ้นมากราบไหว้ขอพรก่อน ว้าว
พุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สาธุ พระนอน
เฮาก็กราบไหว้ขอพร องค์พระปรางนอนทุกคน เป็นเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวย่างมาเบิ่งทางนี้ก่อน กะคือ เงียบๆดีทุกคนเนาะ น่าจะบ่มีเมซีบ่มีพระเลยแต่มีพระอยู่ทางในทุกคน นี่ เป็นองค์พระเนาะ อยู่ทางด้านใน ขออนุญาตเด้อ ทุกคนประมาณนี้นี่ อ๋อ จะมีองค์พระอยู่ทางด้านในเนาะ แต่ทางเทิงก็คือยังบ่ทัน ได้ใส่เพดานนะตรงนี้ น่าจะ งบหมดก่อนที่บอก ประมาณนี้ทุกคน มาเดี๋ยวเรา บริจาคนำเนาะ ส่งเสริม การเฮ็ดเพดานทุกคนเลย สาธุเด้อ มีโอกาสได้ขึ้นมาทุกคน ขอให้ทุกคนขอพรไปตามเขาเลยเนาะ อันนี้จะเป็นตู้บริจาคบูรณะสร้างวัดทุกคน ช่วยกันเนาะ สร้างวัดสร้างวาทุกคน เพดานเพิ่นยังพันแล้วเลย ประมาณนี้ทุกคนเนาะ ช่วยกันเนาะ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งท่านนั้นนี่นำทุกคน ก็คือแบบยังพันแล้วเถื่อไม่อยากกันนะ นี่ เพิ่นหากระสร้างเลย อันนี้จะเป็นชิมทุกคน จะเป็นชิมเนาะ หากระสร้างใหม่เลยมัน สมพอจึงบ่มี พระเนาะแล้วก็บ่มีแม่ชีทุกคน เพิ่นหากระสร้าง เพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ จะเป็นประมาณนี้เนาะ คุณนะ ทางลมจะเป็นห้องน้ำทุกคน อันนี้น่าจะเป็น ที่พักสงฆ์เนาะ แต่ยังไม่สร้างแล้วเถอะ ไปทุกคน เดินทางต่อเนาะ มุ่งหน้าสู่เมืองเฟืองไปเดินทางกัน ด้วยน้องเวฟ
ไป เดินทางต่อ
พร้อมลุย ตุ๊บตุ๊บตุ๊บจอดในจอดใน
อ๋อ
จอดในจอดใน โอ้มีตุ่มน้อยอีกเนาะคักแท้ ไป เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแวะกินจามก่อนทุกคน
อ๋อ
ก็คือแบบขับรถไปแล้ว
ไปจะไปละ
หอมเนาะมันหอม มันหอมเดี๋ยวไปแวะกินจามก่อนเนาะ
สบายดี
สบายดี
แวะขึ้นทางวังเวียงใช่ไหม
<laughs> เลย โอ้ลมลื่นดีนะทุกคน มีต้นไผ่นำ จามอย่างน้อนี่นะ
ฮะ
จามเอ็นมะ
เออปิ้งเอ็น
อ๋อ มีคนจองมัน
ยัง
อ๋อไม้เท่าไหร่ปะ
ไม้หนึ่ง3,000
ไม้หนึ่ง3,000โอเค
ไม้หนึ่ง3,000
เอา10ไม้ <laughs> โดย
10ไม้บ่สิพากันไปใส่
ไป แถววังเวียงไปเมืองเฟือง
โอ้
อันนี้บ้านอย่างบ่
บ้านโพนโฮงนะฝ้าย
บ้านพลโฮง
โพนโฮงนะฝ้าย
อ๋อเมืองอย่าง
เมืองโทละคม
โอ้
แขวงเวียงจันทน์
แขวงเวียงจันทน์นี่เอง
เออเออลูกสาว10หนึ่งบ่
เอาเธอละห้าก็ได้ <laughs> กินเธอละไม้เอา
เออเออเออ เออเออ
<laughs> ยังกินมาหมดเดี๋ยวลองเลย
เอาไม่ปิ้งสุกแล้วแม่สอนให้เด้อมาเบิ่งกัน
โดย
ตำเดี๋ยวลูกบ่กินบ่
เอาแต่จามก็พอแล้ว <laughs> ยังไปไกลอยู่ จามเอ็นไม้3,000 กีบ
เออเอาไหม
บางนาไม้ใหญ่แต่หอมอีก
<laughs> ไม้ใหญ่แซ่บเด้อเอ็นนี่ เอ็นมีน้ำมัน
เอาเนาะ
หนังพัก
เนาะ
ฮ้อน
นั่งพักก่อนทุกคนพักเบรกมีไข่ลูกนำ ไข่ลูกมีต่ำเนาะ อันนี้
อันนี้ได้บ้านบ่
จำเอ็น ปิงปิงจำจาม นี่ มีต่ำมีน้ำมีขนมทุกคน
GN
เดี๋ยวแวะก็จะหน่อย เดี๋ยวถ่ายซิมทุกคน
GN
ได้แล้วทุกคน จามเอ็นเนาะจามเอ็นปิ้งเอ็นทุกคนนี่
แซ่บนะแซ่บนะเดี๋ยวทาน้ำจิ้มเรา
เนาะ เรากำลังตำน้ำจิ้มอยู่
จิ้มส้ม
น้ำจิ้ม ส้มหวานใส่ถั่ว
ส้มหวานไส้อั่ว
แม่ มาลองชิมดูเนาะ แซ่บเนาะ
เป็นซีนยังนี่ซีน งัววะ
อ๋อ
อ๋อผสมกันอันนี้มีไก่
งัว ผสมกันแน่
อันนี้เอ็นไก่
มันจับอย่างไร นัวดิพอดีแซ่บ มาพักเบรกก่อนทุกคนก่อนออกเดินทาง เดินทางของเรายังอีกไกล แต่ว่าแดดเนี่ย
80 กิโล
แดดแห้งแห้งแล้ว
แต่มันแดดแห้ง
บดให้เดี๋ยวเลย
เมฆกับบ่มีจัก
เนาะ
ก้อนเลยนะ
มันไม่อย่างเลยนะ
เมฆกับบ่มีจักก้อนเลย แตกต่างกันกับช่วงฤดูฝนตกนั้นตอนนั้นฝนตกแล้วโอ้โหเมฆจักมาแต่ไส
เฮาว่าอยู่เฮือนเฮาต้องอากาศบ่ฮ้อนแน่นอน
ฮ้อนอยู่อะตอนนี้นะ ตอนนี้นะฮ้อน
เห็นเขาว่า อากาศมันต่างกันว่ะ
บ่ละ เขาตั้งกันอยู่แล้วภูเขา ลำเน่าไพรนี่แล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว อืม อืม น้ำจิ้ม มันนี่บ่ คือซีฟู้ดอ่ะ น่าจะเป็นซีฟู้ด
ซีฟู้ดแม่นบ่
แม่ซีฟู้ด ซีฟู้ด
ไม่ได้
ไม่มีเกลือ
เป็นจั่งใดแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บแซ่บเด้นี่แซ่บเด้นี่
แซ่บบ่
ขอบใจหลายๆ
แซ่บเด้นี่ จีเอ็นบ้านโพนหง
<laughs> บ้านพลโหงแซ่บเนาะ ไม่กิน อ๋อรถกันเลย แซงเอ้ยรถจักรกับแซง ตัวเองรถบางใหญ่นึงแซงหมด <laughs> มียันเกี่ยวเข่าเนาะรถ เกี่ยวเข่า รถจักร
เออ
รถเกี่ยวเข่า
เกี่ยวเฟื่องกันนะ
เกี่ยวเฟื่อง
เกี่ยวเฟื่องอัดเฟื่องเป็นสี่เหลี่ยม
บอก